สวัสดีสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานใต้ Channel ครับ ผมมีอย่างมากมายครับวันนี้ คือเก่าเหมือนเดิมครับ โอ้ยลูกค้าส่งเครื่องมาทำคือเก่าคือเก่า อย่าฝ้าวเบื่อฝ้าวนายกันเด้อครับเด้อ วันวันนี้แต่รูปนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายกันครับ ใช่ไหมนะช่าง บางคนก็บอกว่าเอ้ยเห็นแต่เดิมๆมีแต่เดิมๆเนาะ นี่รื้อโดยช่างผู้ชำนาญการ มากมาย เรื่องรื้อไว้ใจเรา เรื่องกระเด้าไว้ใจเขา อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว นี่นี่แจ็คอันนี้มันเอาออกแล้วดึงเสียบเข้าไปกลับไป หักไหม
หัวเลย
ใช่ได้ไหม เอาไว้ช่วยเช่าเลย เอาส่วนประกอบอยู่ ก็เบิกไว้มาใส่เอา นี่ครับกว่าจะได้แต่ละตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับนี่ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมอย่าพลาดนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมข้ามอย่าข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อได้น้ำชากาแฟ ได้ซ่อมสักโล มันบุบไปแล้วหรอ มันบุบทั้งสองข้างงั้นเหรอ
ฮะ
มันบุบพวกงั้นเหรอ
อืม
ฮะ นี่เหล็กนี่ มันบุบตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ ผมก็ดีนะ
โค้งเราดีกว่าไหมอ่ะ โค้งเราวะ ฮะ ต้องเอาขี้มันหนูขี้หน่อยเลย หนีบปลายมัน
ชิมด้ำชิมปลายตัด
วิ่งได้ไหมล่ะ
ฮะ
วิ่งได้ไหม
ไม่ได้แต่ อันนี้มันใส่ถาดไม่ได้มันโหถาดอะไรไม่ใส่ไม่ได้บุกไปเลย
ไว้เช่าได้ไหม เนี่ยครับลอง
แล้วโครงเราอ่ะสวยกว่าไหม
ตรงนี้ไปไหน
ผมมันไม่หรอ
ไม่ เราลืมแล้ว
เอาตะกัวมาไหลใส่นี่ เอาตั้งสูงแล้วก็ตะกัวมาไหลใส่ ไหลได้
เราจะเอาตรงเราก็ได้
ก็ต้องเอาโครงไว้ลงมาดูก่อนไหม
ฮะ
เอาต้องเอาโครงลงมาดูก่อนเลย
นี่ก่อนไม่ต้องเปิด ใช่ไหม
กันนูกันนู
เดี๋ยวไปดูกรงไม่ต้องไม่ต้องก่อนไปดูกรงก่อน
ไม่ว่าจะเป็นโครงบิดโครงเบี้ยวมาครับแล้วก็มีสลับไม่เลย ถ้ามีนะแต่ว่า
บล็อกดีลงบล็อกบล็อก
เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดเฟรมนี้ก่อน ตัวนี้ที่เอามา
ยังเหรอ
เปิดไม่ติด สภาพเก็บไว้นานนะครับนี่ เห็นนายช่างเรากำลังพิจารณาอยู่ตัวนี้ เก็บไว้นานเกินครับ เปิดไม่ติดพ้น ฝุ่นกังเลย อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เปิดยังไม่ติด ครับ ดูสภาพครับ ฝุ่นเกาะฝุ่นเกอะ หนูนาชาไทย
โอ้ก็ดัง
นี่ครับ อันนี้เอามาทำใหม่เหมือนกัน ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนี่ เดี๋ยวเราต้องเปิดให้ติดก่อน ส่วนข้างในนี่ นี่ข้างในนี้เปิดติดไปแล้วเนี่ยเสร็จแล้วก็จะได้สวยๆไปแบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นห้าสามสามไอ นี่ครับนี่ครับ ส่วนทางนี้ ก็เป็นห้าสองสามศูนย์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องสี ห้าสามเจ็ดศูนย์นะครับนี่ครับนี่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 ไป อืมพร้อมเบ็ดเสร็จเลยครับเนี่ย เครื่องสีขาวดำ ความเร็วแต่ละแผ่นแต่ละ ยี่ห้อ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไม่ใช่แต่ละยี่ห้อ กำลังพิเคราะห์พิจารณาอยู่ ส่วนนี้กำลังพิธีพิถันพิธีชาไขพิจารณา เปิดไม่ติดปิดไม่เปิด นะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเราจะมีอาการแปลกๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ